ตอนนี้ต้น นี่โป๊ยเซียนแคะเมนะคะ ได้แค่นี้นะโอกาสจะเกิดดอก อุตส่าห์มีดอกนะตาม มันอยู่เอาไว้ข้างๆถนนหลังจาก <laughs> เวลารถมาจอดนะคะเจ้าของเขาก็จะออกมาจากรถแล้วก็เหยียบนางนะคะ กระถางกลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ เมย์ก็เกรงใจคนขับรถเนาะว่าเขาอ่ะ มันช่างเกะกะนะ แต่ว่าเมย์ก็เลยเอานางมาไว้ตรงนี้เมย์ว่านางไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ ยอดนางโตมากนี่ งามมากนะคะต้นไม้ที่เมย์ปลูกเอาไว้นะคะเป็นสวนมินิดูนะโอ้สมบูรณ์ไหมคะพี่น้อง น่าเอาไปผัดเนาะ กินไม่ได้นะคะทุกคนยอดอันนี้ นี่เนาะอ่อนๆโตเต เหมือนยอด อะไรวะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ อ่อนอ่อน อ่อนไปถึงตรงนี้เลยนี่ อันนี้เมย์ตัดเป็นทรงพุ่มนะคะเดิมทีเดียวนางโตกว่านี้มากต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะคะ นี่ ออกก่อน แต่งหน้านางก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น โอ้โหนี่ก็ซัดยอดขึ้นมาเหมือนกันค่ะนี่เมย์ตัด สั้นเป็นทรงพุ่มเหมือนกันนะคะ คือแบบมันดูซัดซะไปเกะกะ รถอีกเหมือนกันนะคะเวลารถมาจอดเนาะ ก็เลยต้องตัดนางเป็นทรงพุ่มแบบนี้เนาะ พอตัดปุ๊บนางก็ถอดยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะยอดใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะคะนี่เพิ่งซัดยอดขึ้นมาใหม่นะ นี่ว้าข้างล่าง เนาะ สักพักหนึ่งเมย์ก็ต้อง ตัดนางอีกแล้วนะคะเพราะว่านาง โตเร็วมากต้นนี้ เนื่องจาก สมดุลนะคะ จากกระถางนั่นก็คือต้นวาสนาที่เมย์ มีสองกระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถางหนึ่งที่อยู่ตรงนี้เนาะเอา นี่นะคะ กระถางก็ไม่ได้ใหญ่มากนะนี่แต่ต้นนี้ใหญ่มากเนาะ ถ้าว่าเมย์จะเปลี่ยนกระถางอีกเมย์ก็ว่ามันจะใหญ่กว่านี้เมย์จะจำกัดเขาไว้แค่นี้พอนะคะคอยตัด นี่สูงมากเลยนะปึ๊บ นะ สวยเขียวนะคะที่สำคัญนางเขียวนะ ไม่เห็นคน บางต้นมันจะเป็นสีเหลืองๆนะแต่ต้นนี้เขียวดี เขียวสวย หน้าผัดนะ อ่อนๆแล้วนะคะตัดยอดขึ้นมาใหม่เนาะ ไปแล้วครบ30 นาทีหรือยัง ถ้าโตมานี่กอใหญ่มาก แต่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ พื้นที่ไม่เหมาะสมมันก็ไม่ใหญ่นะ อันนี้ สีต่างๆโอ้ยเมื่อก่อนงามมากนะคะต้นนี้แต่ตอนนี้โอ้โหดู สงสัยนางจะไม่ชอบกระถางหรือเปล่า เดิมทีเดียวมันเป็นกระนี่ก็กระถางนี่กระถาง นี่มันชอบกระถางแบบนี้อยู่นะเมย์ว่าแต่ว่า กระถางพลาสติกแบบนี้นางน่าจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ นะเออนี่ต้นนี้งามอยู่ เฮ้ยฝนหยดใส่หลังดิฉันนะคะ นี่ งามอยู่นะ เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยมาใส่อีกรอบนึงนะคะเพื่อให้นางงามกว่านี้ ไปแล้วคนเริ่มจะมองเมย์แล้วแหละเมย์มันยืนพูดอะไรคนเดียวอยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านแล้วนะคะ ปึ๊บ มือก็ถืออันนี้อยู่นะคะพี่น้อง โอเค เปียกนะคะพย่ำ น้ำเปียกๆมา เอาไปร้านไปบ้านคนอื่นเฉยเลย เดี๋ยวไปดูเวลาก่อนนะคะ มีไลฟ์เฉพาะกิจเต๋อเต๋ ไม่ใช่เวลาประจำของเมย์นะเนี่ย